สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาล แนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ โอ้ยพี่น้องหลงหลงลืมลืมแล้วนะคะตรุษจีนนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของแอดมินทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำมาหาค้าก็ขอให้ เฮงๆรวยๆขอให้ ขายดิบขายดีนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือทำงานก็ขอให้เงินเดือนขึ้นให้ได้โบนัสเยอะๆนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สำหรับ FC ของแอดมินทุกท่านนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 8 4 2 0 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 3 8 3 4 4 8 8 4 นะคะ เด่น 3 กับ เด่น 9 นะคะ ใครชอบ 9 รูป 9 ชอบ 3 รูป 3 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 4994 นะคะ 6996 5445 นะคะ 7007 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 4884 นะคะ เด่นก็ชอบหมดเลยนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็ชอบไปแค่นี้นะคะ นะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า